เทรดยังไม่ได้กำไรเพราะมีอารมณ์นี้ใช่หรือไม่นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ค่ะโค้ชแพมจะมาพูดถึงอารมณ์ของเทรดเดอร์ค่ะ การเป็นเทรดเดอร์นะคะ เราจะต้องมีการจัดการอารมณ์ให้ดีเพื่อที่จะทำให้เราตัดสินใจได้ดีและที่สำคัญจะทำให้เรามีกำไรค่ะ และถ้าสมมติว่าเราไม่ได้กำไรเกิดจากอารมณ์นี้หรือไม่หนึ่งมีความโลภค่ะทุกคน การที่เราเป็นเทรดเดอร์ค่ะ ต้องขจัดความโลภให้ได้ เราต้องอยู่ในหลักการเหตุผลที่พอดีกับการวิ่งของกราฟ และก็ที่สำคัญกับการจัดการพอร์ตด้วยนะทุกคน ถ้าเราเกิดความโลภปุ๊บ หนึ่ง เราจะ overtrade สอง เราจะมีการ follow กราฟ สาม เราจะมีการหาจุดเข้าอยู่ตลอดเวลา แบบนี้แหละค่ะจะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพนะคะ ดังนั้นให้เราคิดพอดีกับพอร์ตเนาะ สมมติว่าเรามีพอร์ตร้อยเหรียญโค้ชแพมแนะนำว่าให้ตั้งเป้าวันอย่างน้อยวันละสิบดอลขออภัยสิบดอลหรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแบบนี้ค่ะจะมันจะไม่กดดันเราเกินไป และสมมติว่าวันนั้นกราฟวิ่งดีเราอาจจะได้กำไร ยี่สิบ สามสิบ หรือว่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็ต้องขอบคุณ แต่อันดับแรกคือเราตั้งเป้าน้อยๆก่อนค่ะ จะช่วยให้เราลดความโลภได้ และเมื่อเราได้เป้าแล้วเราก็พัก แล้วถ้าสมมติว่ามันตรงระบบการเทรดเราอีก เราก็ค่อยเข้ามาทำกำไรใหม่ เราอาจจะได้เพิ่มมาเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนั้นก็ถือว่าได้แจ็คพอตเพิ่ม โอเคไหมคะ แต่การตั้งเป้าสมมติว่าวันนั้นเราไม่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ละโค้ชเราได้แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีมากแล้วสำหรับสำหรับการลงทุนทุกๆอาชีพนะคะต้องบอกว่าอาชีพนี้ก็สุดยอดแล้วค่ะกับการได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ดังนั้นนะคะความโลภเนี่ยจะต้องนะคะรู้ว่าเอ้ยเราเอาแต่พอดีนะคะพอดีกับกราฟพอดีกับใจเราได้สำคัญมันจะทำให้เราไม่ overtrade ด้วยค่ะเพื่อนๆสิ่งนี้แหละมันจะทำให้คุณนะอยู่ในตลาดได้อย่างยั่งยืนค่ะสองอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหหรือว่าอารมณ์นะคะอ่าอิจฉาพวกนี้อารมณ์พวกนี้ก็มีผลต่อการตัดสินใจในการกดออเดอร์เหมือนกันนะคะเช่นสมมติว่าเรามีอารมณ์โกรธหรือโมโหปุ๊บสมองของเรามันจะมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดมันจะอยาก buy และ sell โดยไม่มีเหตุผลดังนั้นก็เช็คอารมณ์ตัวเองก่อนเข้าตลาดด้วยนะคะจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในอาชีพนี้อารมณ์ไหนไม่ดีวันนั้นถ้ารู้สึกว่าตัวเองอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ร้อนๆว้าวุ่นว้าวุ่นอย่ากลับมือถือนะคะอย่าเปิด เอ็ม ที โฟร์ อย่าเปิด เอ็ม ที สี่ นะคะเพราะเดี๋ยวคุณจะอยากเข้าออเดอร์แบบไม่มีเหตุผลค่ะให้รู้ตัวเลยว่าวันนี้ไม่มีอารมณ์เทรดอย่าเทรดค่ะไปใช้ชีวิตไปออกไปใช้ชีวิตออกไปออกกำลังกายไปช้อปปิ้งไปทำให้ตัวเองอารมณ์ดีก่อนแล้วค่อยเข้าตลาดแบบนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในอาชีพเป็นกำลังใจทุกคนนะคะจัดการอารมณ์ให้ดีแล้วจะมีกำไรในตลาดนี้แบบยั่งยืนจ้ะ